ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบุญส่งแมคโครครับ นี่ครับวันนี้เราก็มาอยู่ ตั้งคันล้อมเสร็จแล้วครับ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีครับ ยังไม่เรียบร้อยดีนะ แต่ก็ ตรงนี้ มีงานเพิ่มเติมคือว่า ลอกดินล็อกนี้ครับ ลอกไปครับ ไปตั้งคันนูนครับ แนวนูนครับ ตั้งแนวตรงกับบ้านครับ ตรงกับบ้าน หลังคันกว้าง 26 เมตรครับ ก็จะเอาดินบ่อนี้ไป แล้วก็ขุดล่องน้ำแบบนี้ครับ วนรอบครับ พอทำคันตั้งคันเสร็จก็ขุดวงลงวง ขุดล่องน้ำเนี่ยครับ วงรอบ นี่ฮะ นี่ครับเดี๋ยวพาดูล่องน้ำล่องน้ำที่ขุดนี่ก็ไม่ได้ใช้ บุ้งกี่ slope นะครับ ใช้บุ้งกี้ปาดขุดนะครับ บางคนอาจจะงงว่าขุดยังไงวะ ก็ใช้เปิดข้างเอาครับนี่ครับ ก็ใช้เปิด คือเปิดหน้า ลงไปประมาณสัก30 เซนนะครับ แล้วก็ชักไส้ฮะ ชักไส้ นี่ครับสองด้านครับ เหลืออีกสองด้าน ด้านเหลือด้านนู้นอีกด้านหนึ่งแต่ดึง slope ไปแล้วทีนี้เราก็เหลือจะต้องตอนนี้เราจะต้องทอยดินไปก่อนครับ เปิดไส้ทอยดินไส้กลางไปก่อนครับนี่ครับอยู่ขั้นตอนในการทอยดินเนาะ นะฮะทอยดินเราก็จะ อย่างที่ผมเคยบอกว่าตามยาวครับ แท็กตามยาวครับ ทอยตามยาว เราจะทอยขวางนี้ก็ได้ครับ ทอยขวางนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดทอยขวางเนี้ย ดินมันจะได้ไม่ค่อยไกลครับ มันจะช้ากว่าที่เรายืนทอยท่านี้นะครับ ยืนทอยท่านี้ดินจะได้ไปได้ไกลกว่า ก็ มันไม่มีอะไรพิสูจน์ครับ พี่ๆเพื่อนต้องลองทดลองดู ทดลองจับเวลาดูก็ได้ จับเวลาระหว่างทอยแบบเนี้ย ยืนรถตามยาวทอยมาอย่างนี้ กับตามแบบเนี้ยเสร็จก็ลองคำนวณดูว่าอันไหนช้าไหนเร็ว ก็เพื่อนๆอาจจะถนัดอีกแบบมันก็ได้ แต่ผมแบบนี้ผมทดลองมาหมดแล้วผมว่าแบบนี้มันโอเคที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ทอยนี่ครับ พาพี่เพื่อนมาดู นะฮะ งานทอยดิน นี่ฮะอันนี้ดินที่เราทอยขึ้นคือดินที่ตัก ร่องน้ำที่ล้วงขึ้นมานั่นคือทอยมานี่หมดเลยนะครับ ทอยมาหมดเลย ก็ค่อนข้างที่จะดินมหาศาลอยู่พอสมควร ดินเยอะครับ ดินเยอะ ใช้ดินเยอะ นี่ครับ แนวบ้านนี่เลยครับ คือแนวตัวบ้านเนี่ย คือแนวตัวบ้านนี่จะเป็นคันทั้งหมดเลย คือจะ ไม่มีน้ำเลย เป็นฮวงจุ้ยเนาะ ฮวงจุ้ยยาวมานี่เลยครับ ยาวมาชนคันนี้เลยครับ26 เมตรครับ เนี่ยมันก็จะเป็น2บ่อครับ อันนี้1บ่อ แล้วก็อันนี้1บ่อ นะนี่น้ำกำลังดูดอยู่ อย่าทำล็อกนี้ก่อน ระหว่างทอยนี่ครับ ทอยมานี่ครับ เนี่ย แนวคันก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้นี่ฮะ ทอยมา ดินมหาศาลครับ งานทอยครับ นะฮะเนี่ยฮะเราก็กองดินซ้ายฝามาเรื่อยๆครับ อย่าดูขั้นตอนต่อไปครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับ เราลอกดินไปแล้วครับลอกดินไปแล้ว ประมาณ2ลายครับนี่ครับ2ลาย ลายนี้กับลายนี้ ลอกไปแล้ว นี่ฮะลอกไปนู่นแล้วครับโยนไปด้านหลังนู่นแล้วครับ เตรียมการที่จะทำปั้นคันครับ นี่ครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็ จะปั้นคันแนวนี้ครับแนวแมคโครนี่แนวนี้เลย ตรงนี้ปั้นคัน มูฟไป26 เมตรครับเท่ากับตัวตึกครับตัวตึก24แต่ว่าคัน26นะฮะปูเป็นคันแบนๆยาวไปเลย อันนี้มันก็จะเป็น2บ่อนะฮะอย่างที่บอกเป็น2บ่อ ส่วนร่องน้ำตรงนี้ก็จะขุดมานี่ ไปนี่ครับคือมันจบกันทั้งหมด4ด้านครับจะมีร่องน้ำแบบนี้4ด้าน ส่วนดินที่ขุดร่องน้ำขึ้นมาก็คือทอยมามุมนี้ทั้งหมดเลยครับ ทอยมาตั้งคันทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปเอา ลายที่3กัน นี่ครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวตัดมาดูครับ จังหวะที่แทงนะฮะนี่ครับเราเปิดช่องไว้ใช่ไหมแล้วก็แทงตาม slope ที่เราเปิดไว้เลยครับนี่ฮะบางกีนี่จะเป็นปีวัวลนเนาะ เราก็ค่อยแทงครับพี่ๆเพื่อนค่อยๆแทงนี่ฮะเห็นไหมฮะเราจะวางติดถอยหลังมาครับ นะฮะไม่งั้นจะติดรอยแถบแมคโครเราถ้าเกิดเราเอื้อมออกไปห่างรถมากกองดินก็ยิ่งไกลใหญ่ครับ เราค่อยแทงลงไปครับค่อยแทงใจเย็นครับพี่เพื่อนเพราะว่า แทงไปหน้าหนึ่งมันก็ประมาณ1.50 เมตรอยู่แล้วเนี่ยมังกีผมฟาง1.60 เมตรเนาะปากล่าง1.60 เมตรก็เราก็แทงเหลือไป10 เซนเนาะเราก็แทง1.50 เมตรอยู่แล้วมันได้งานอยู่แล้วครับพี่เพื่อน นะครับค่อยๆทำใจเย็นครับค่อยๆแทงลงไปครับพี่เพื่อนนี่ครับแทงตามรอยลงไปครับบุ้งกีลูกนี้ จะเที่ยงหน่อยนะ จะไม่เหมือนลูกเก่าลูกเก่าจะบิดนิดๆเนี่ยแทงขึ้นมาครับ นี่ครับเราอย่ากินเข้าเยอะครับค่อยๆครับพี่เพื่อน ค่อยๆมือนิ่งๆหน่อยเพราะว่าพี่เพื่อนก็ต้องขับรถรุ่นใหม่ของผมอยู่แล้ว <laughs> เป็น control สั้นกันอยู่แล้วล่ะมีผม control ยาวนี่รถ control ยาวนะ ถือว่าทำขับยากนะ control ยาวแต่ slope อย่างเงี้ย นี่ครับแล้วเราก็รีดตรงนี้ครับพี่เพื่อนนี่ครับเราก็รีดแตะตรงนี้ครับ ก่อนจะเก็บงานแล้วก็แตะตรงนี้ก่อนครับแตะลงไป ปั๊บ พอแตะไปปั๊บเราก็จะเห็นรอยแล้ว อันนี้เราก็ค่อยเลี้ยงรอยนี่ขึ้นมาครับรอย slope ขึ้นมา ค่อยๆนะครับตรงนี้ค่อยๆเลี้ยงดีๆนะครับเพราะมันจะกินแนว slope เนาะ มันจ้องจะกินอยู่แล้ว นี่ครับอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วค่อยกินข้างล่างครับ เนี่ยครับ ค่อยไล่ไปเรื่อยครับพี่ๆเพื่อน พอเราไปสักพักแล้วก็ย้อนกลับมาเก็บอีกหน่อยครับค่อยๆเก็บใจเย็น นี่ครับเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อน ขุดไปแล้วครับเห็นไหมครับ นะฮะนี่ขุดไปแล้ว ตรงนู้นเหลือของมุมอีกหน่อยครับก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนดูก่อนครับนี่ครับเทคนิคการขุดล่องน้ำเนาะอย่างผมบอก แทงตรงนู้นลงมาก่อนครับแทงลงมาฟับ ลงไส้แค่ให้เหลือน้อยพอเหลือด้านนี้หน่อยหนึ่งปุ๊บ กลัวไม่คมเราก็ บุ้งกีเฉือนลงหน่อยแล้วก็ค่อยๆตัดขึ้นฮะ นี่ฮะคือถ้าเกิดเป็นบุ้งกี slope มาย่อมสวยกว่านี้อยู่แล้วแต่ว่าผม <laughs> คือผมก็เคยบอกว่าผมไม่เก่งเรื่องล่องน้ำแล้วก็บุ้งกี slope เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเก่งคือผมจะเก่งบุ้งกีปาดนะฮะบุ้งกีปาดเลนจะเก่งมากก็คือว่าเชี่ยวชาญพอสมควรเพราะว่า ก็ขับมานานมาก20 กว่าปีก็คือบุ้งกีปาดนี่แหละ จะเชี่ยวชาญบุ้งกีปาดมากกว่าบุ้งกี slope เนาะ และอย่างก็ บุ้งกี slope ไม่มีก็ใช้บุ้งกีปาดคุณแล้วกันงั้น นี่ครับก็ให้พี่เพื่อนเห็นทีนี้เทคนิคการทอยดินก็อย่างที่ผมบอกว่า คือถ้าเกิดเราจะขุดตรงนู้นมาก็ได้ครับแต่ว่าเวลาเราวางดินเวลาเราขุดมาแล้วมาวางดินข้างหน้าเราเนี่ยมันจะติดรถเราเห็นไหมผมก็เลยว่า นี่ฮะขุดตรงนี้ ถอยหลังไป ด้านนู้น นะฮะถอยหลังไปด้านนู้น เวลาเราขุดเราก็จะตักดินแทงไปทางนี้ เห็นไหมแหย่ไปอย่างนี้ตลอดเพราะดินตรงนี้เราต้องทอยไปไว้นู่นหมดเลยทอยไว้ขึ้นคันหมดเลย ตอนนี้เวลาเสร็จแล้วมันก็ไม่บังเราไงมันได้บังเรา นะฮะมันได้บังเรามันจะไปดูใกล้ๆมันก็จะไม่บังเราไม่บังลายเดินเราด้วย นะฮะ มันก็ทำให้เราง่ายคือจริงๆแล้วมันจะอาจจะบังสายตามั่งอาจจะบางพี่ๆเพื่อนบางท่านอาจบอกว่ามันไม่ถนัดมันบังบูมจริงๆไม่เกี่ยวครับเพราะว่าเรามีลาย ร่องที่เราชักอยู่แล้วนะฮะเราไม่ต้องไปกังวล เราก็ขุดตามลายร่องที่เราชักถ้าเราชักตรงร่องก็ตรงครับ นี่ฮะ เห็นไหมเราเวลาขุดมาปั๊บเราก็จะมาวางดินตรงนี้เห็นไหมวางดินนี้เดี๋ยวพอสึกหูนู้นปุ๊บมันก็ดินอยู่ตรงนี้ทีนี้เราก็รวบดินนี้กองเนี้ย ไปก่อนแล้วค่อยมาเก็บดินหมาดอีกทีนึง ดินหมาดตรงนี้เก็บที่หลังตรงนี้เราเว้นไว้เดินก่อน นะฮะ ตรงนี้ไว้เดินก่อนเดี๋ยวเราจะเก็บนี้ไปอีกลายหนึ่ง เก็บนี้ไปอีกลายหนึ่งเวลาทอยก็ ทอยเงี้ยครับทอยเดินตามยาวเงี้ยครับก็ทอยทอยไปทอยไปพอดินเยอะก็ถ่ายออกครับ ครับนี่ครับ ล่องน้ำเสร็จแล้วนะ เมื่อวาน นะฮะ ที่ทำคลิปให้ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็ทอยดิน นี่ครับ อันนี้ก็เข้าโค้งนะเข้าโค้งนี้แรกๆตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสวยเพราะว่า เราเริ่มต้นขุดแรกๆมันก็มือยังไม่นิ่งเพราะว่าการขุดแบบนี้มือจะต้องนิ่งมากนะฮะมือจะต้องนิ่งมาก นะฮะ แต่อย่างเคยบอกว่าผม ซอยร่องไม่เก่ง คือไม่ได้พูด อะไรนะเพราะคือความหมายคือ ผมไม่ได้เก่งบุ้งกี่ซอยร่อง แต่ว่าบุ้งกี่ปาดเลนเนี่ยขุดที่เป็นร่องเนี่ยผมก็พอทำได้นะฮะ อันนี้ก็มาแนะนำเทคนิคให้พี่เพื่อนดูว่าเอ๊ะผมยังขุดได้ คนที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องร่องน้ำยังขุดได้ แล้วพี่เพื่อนก็ต้องขุดได้เหมือนกัน นี่เราก็จะเก็บดินไป แล้วก็จะโยนไปไว้คันกลางนี่ครับ นี่ครับ เราก็จะกองดินซ้ายขวาโยนไปเรื่อยครับก็คือทอยนั่นเอง ก็พยายามแบ่งดินเข้ามุมไปเยอะก่อนอัดดินมุมนี้อัดเยอะๆก่อน เพราะช่วงกลางเดี๋ยวเราต้องโยนดินฝั่งนู้นมา ช่วงกลางดินเยอะอยู่แล้วแต่ช่วงมุมดินจะขาด นี่ฮะพยายามยัดดินเข้ามุมนี่ฮะเราก็จะเหลือร่องน้ำลายนี้อีกลายนึงครับนี่ลายนี้ แล้วจบนี่ไปนี่ปุ๊บก็จบไปนู่นฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับพี่ๆเพื่อน ครับผมนี่ครับเสร็จแล้วครับ ล็อกแรกครับ ขุดลงน้ำรอบในเนาะวงในรอบหมดแล้วนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคันนะครับ26 เมตรครับยาวไปถึงนู่น ตอนนี้ก็ทำไปได้เกือบครึ่งครับ เกือบ20 เมตรละเกือบ10 กว่าเมตรละ ทั้งหมดมัน26 เมตรครับนี่ฮะคันเท่าแนวบ้าน เท่าแนวตัวบ้านเนาะนี่ครับ นี่ล็อกนี้เสร็จแล้วครับตอนนี้เราก็จะเป็นล็อก2ครับล็อกด้านในนะครับ ทำเหมือนกันครับขุดร่องน้ำวนเหมือนกันครับ เดี๋ยวพาเพื่อนพี่ๆเพื่อนเดินดูบรรยากาศนี่ครับพื้นที่เราลอกนะ ที่เราลอกมาตั้งคันนะที่ผมทำคลิปไปดู นี่ครับนี่ร่องน้ำก็ใช้แทงข้างเอาครับนี่ครับขุดข้างบนแทงข้างขึ้นมา มาดูผลงาน นะครับ ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็ถ้าเกิดสนใจติดต่องานก็ติดต่อผมมาได้นะครับบุญส่งแมคโครนะฮะ 0834751044 นะครับ ก็ติดต่อแต่เนิ่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีงานประจำอยู่ แต่อยากให้ทำนะฮะ ขุดร่องแบบนี้หรือว่าจะ ปั้นโคก ทำทุกอย่างครับงานแมคโครครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับจังหวัดนนท์ กรุงเทพนครปฐม อยุธยานะฮะปทุมธานีเนี่ยครับ ครับประมาณนี้ครับถ้าไกลมากก็อย่าคุยกันก่อนครับ <laughs> ว่าจะสะดวกหรือเปล่า นี่ครับ หนองน้ำล้อมรอบเนาะเดี๋ยวเราจะให้เขาสูบน้ำใส่ครับใส่สูบน้ำใส่ให้เต็มนี่ครับขอบจะได้ไม่พัง นะฮะ นี่ครับผลงาน นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นถนนเนาะ26 เมตรไปปั๊บอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็จะขุดร่อง คือตรงนี้ หัวคันจะขาดนะครับหัวคันตรงนี้จะขาดคือจะที่แรกจะเชื่อมแต่ว่าเฮียบอกไม่เชื่อม ก็คือตรงนี้ก็จะคันแนวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องครับ คือน้ำจะถึงกันครับแล้วก็จะวนไปนู่นครับเป็นคล้ายๆเป็นรูปแว่นตานะครับเป็นรูปขอบแว่นตา ล็อกนู้นจะล็อกใหญ่หน่อยล็อกนี้จะล็อกเล็กหน่อย นี่ครับผลงาน เสร็จไปล็อกแล้ว โอเคครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญส่งแมคโครด้วยนะครับ